บริษัท M นะครับเขา borrow ก็คือเขาไปกู้ยืมเงินมา ห้าหมื่น ดอลลาร์นะครับ ในวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันสิบ นะครับ from ก็คือจากธนาคาร K นะครับ โดยนะครับเขา signing signing เนี่ยพอเราเจอ signing เมื่อไหร่จะรู้เลยว่าเป็นการลงนาม การลงนามก็คือการออกตั๋วนั่นเองนะครับ เท่ากับ ห้าหมื่น ดอลลาร์นะครับ อัตราดอกเบี้ยก็คือ แปดเปอร์เซ็นต์ ระยะเวลาก็คือ หนึ่ง ปีนะครับ แล้วเขาก็ถามว่า ดอกเบี้ยที่มันงอกเงยขึ้นมาที่มันเกิดขึ้นในปี สองพันสิบ นั้นเท่ากับเท่าไหร่นะครับ ก็คือว่า ระยะเวลา หนึ่ง ปีเนี่ยเมื่อตั๋วเนี่ยมันลงวันที่ หนึ่ง ตุลาคมมันก็ต้องไปสิ้นสุดในปีหน้าก็คือวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันสิบเอ็ด นะครับ แต่ว่าเราเนี่ยลงบันทึกบัญชีตามเกณฑ์คงค้างนะครับ ดังนั้นเราก็ควรจะต้องนับตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ตุลาคมเนี่ยจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด December นะครับ ว่า มันมีระยะเวลากี่เดือน แล้วก็ปรับจำนวนเดือนนั้นให้เป็นอัตราดอกเบี้ยนะครับ เพราะว่าเขาถามว่าดอกเบี้ยที่เกิดขึ้นเนี่ยตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ตุลาจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมปี สองพันสิบ นั้นเท่ากับเท่าไหร่นะครับ ก็มีช้อยมาให้นะครับ A B C D นะครับ เรามาคำนวณกันนะครับว่าจะเท่ากับเท่าไหร่นะครับ ในการคำนวณก็คือเราจะนำเงินต้นนะครับ ก็คือ ห้าหมื่น ดอลลาร์นะครับ คูณอัตราดอกเบี้ยก็คือ แปดเปอร์เซ็นต์ ระยะเวลานะครับ ก็นับตั้งแต่ตุลาพฤศจิกาธันวา สามเดือนนะครับ ดังนั้นคูณด้วย สาม จาก สิบสอง เดือนนะครับ คูณกันแล้วจะได้เท่ากับ หนึ่งพัน ดอลลาร์ ดังนั้น ข้อหนึ่งนี้ก็ถามว่า ดอกเบี้ยที่มันงอกเงยขึ้นมานะครับ ภายใน สามสิบเอ็ด ธันวา สองพันสิบ เท่ากับเท่าไหร่ เราก็ตอบได้เลยนะครับว่าคือข้อ B ครับ